ว่าไง เธอเอ่ยขึ้น อรุณสวัสดิ์ฮะแม่ จอร์จตอบด้วยซุ้มเสียงที่เขาคิดว่าเป็นเสียงที่สดชื่นที่มั่นใจว่าจะเอาชนะใจคนฟังได้ ลูกๆรู้ใช่ไหม แม่เป็นห่วงมากแค่ไหน นางวิสลีย์พูดด้วยเสียงกระซิบที่ฟังแล้วน่ากลัวจับใจ ขอโทษฮะแม่ แต่แม่ฮะ เราต้อง ลูกชายทั้งสามคนของนางวิสลีย์สูงกว่าเธอ แต่ทุกคนก้มหน้านิ่งเมื่อถูกแม่กราดเกรี้ยวใส่ เหลือแต่เตียงว่างเปล่า ไม่มีโน้ตทิ้งไว้ รถยนต์หายไป อาจไปชนอะไรก็ได้ แม่เป็นห่วงจนแทบจะบ้า พวกเธอสนใจบ้างหรือเปล่า ไม่เคยคิดเลยสินะในชีวิต พวกเธอคอยจนพ่อกลับมาบ้านก็แล้วกัน เราไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้กับบิล ชาลี หรือแม้แต่เพอร์ซี่เลย เพอร์ซี่ผู้สมบูรณ์แบบ เฟร็ดพึมพำ เธอก็ควรทำตามอย่างเพอร์ซี่บ้างสิ นางวิสลีย์ตะโกน ใช้นิ้วจิ้มหน้าอกเฟร็ด พวกเธอน่ะ อาจไปตาย หรืออาจมีคนเห็น อาจทำให้พ่อต้องถูกไล่ออกจากงาน ดูเหมือนว่านางวิสลีย์จะบ่นพวกเด็กๆนานเป็นชั่วโมง เธอตะโกนจนเสียงแหบ ก่อนที่จะหันมาทางแฮร์รี่ที่ยืนแอบอยู่ข้างหลัง ฉันดีใจที่ได้เจอเธอนะ แฮร์รี่ที่รัก เธอบอก เข้ามาข้างในสิ มากินอาหารเช้ากัน เธอหันหลังเดินกลับเข้าบ้าน ส่วนแฮร์รี่นั้นหลังจากที่ชำเลืองมองรอนอย่างตื่นๆ และเห็นเขาพยักหน้าอย่างให้กำลังใจจึงตามเธอเข้าไป ห้องครัวเล็กๆและค่อนข้างแออัด กลางห้องมีโต๊ะไม้ที่ถูกขัดถูอย่างสะอาดตัวหนึ่ง กับเก้าอี้ที่ตั้งไว้รอบโต๊ะ แฮร์รี่นั่งลงหมิ่นๆของเก้าอี้ ก่อนจะมองไปรอบๆห้อง เขาไม่เคยเข้ามาในบ้านของพ่อมดแม่มดมาก่อนเลย นาฬิกาติดผนังตรงข้ามกับเขามีเข็มแค่อันเดียว และไม่มีตัวเลขเลย ที่เขียนอยู่ตามรอบนาฬิกาคือประโยคเช่น เวลาชงชา เวลาให้อาหารไก่ และคุณสายแล้ว หนังสือวางซ้อนกันสามแถวอยู่บนหิ้งเหนือเตาผิง ชื่อของหนังสือเหล่านี้ก็เช่น เสกเนยของคุณเอง เวทมนต์สำหรับการอบขนม และอาหารงานเลี้ยงในหนึ่งนาที ราวเนรมิต และยกเว้นแต่ว่า หูของแฮร์รี่ฝาดไป วิทยุเก่าๆข้างอ่างล้างจานเพิ่งประกาศรายการต่อไปว่า ชั่วโมงแม่มดสนทนา ขอเชิญพบกับแม่มดนักร้องชื่อดัง เซเลสติน่า วาเบก นางวิสลีย์เดินไปเดินมากระแทกกระทั้นข้าวของระบายอารมณ์ เธอปรุงอาหารเช้าแบบไม่ได้ใส่ใจนัก พลางส่งสายตาขู่เขียวให้ลูกชายทั้งสามคน ขณะที่โยนไส้กรอกใส่กระทะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็พึมพำว่าไม่รู้พวกเธอคิดอะไรกัน และไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะ ฉันไม่ตำหนิเธอหรอกแฮร์รี่ เธอบอกแฮร์รี่ให้สบายใจ และตักไส้กรอกแปดเก้าชิ้นใส่จานของเขา อาเธอร์กับฉันก็เป็นห่วงเธอเหมือนกัน เมื่อคืนนี้เรายังพูดกันอยู่เลยว่าต้องไปเยี่ยมเธอสักหน่อยแล้ว ถ้าเธอไม่ตอบจดหมายของรอนภายในวันศุกร์นี้ แต่จริงๆนะ เธอตักไข่ดาวให้เขาอีกสามฟอง ขับรถผิดกฎหมายน่ะ บินข้ามประเทศไป ถ้าใครเห็นพวกเธอเข้าแล้วก็ เธอขยับไม้กายสิทธิ์ชี้ไปที่ถ้วยชามในอ่างล้างจาน เหมือนไม่ตั้งใจ ทำให้มันเริ่มล้างจานตัวเอง จานชามกระทบตัวกันดังกริกกริกเบาๆ เป็นฉากหลัง ฟ้ามีเมฆมากเลยฮะแม่ เฟร็ดแก้ตัว ปิดปากให้สนิทระหว่างที่กินอาหาร นางวิสลีย์ตวาด พวกนั้นปล่อยให้แฮร์รี่อดอยากมากเลยฮะแม่ จอร์จว่า เธอก็เหมือนกัน นางวิสลีย์บอก แต่สีหน้าอ่อนโยนลงเมื่อลงมือหั่นขนมปังและทาเนยส่งให้แฮร์รี่ ตอนนี้เองความสนใจของทุกคนเบี่ยงเบนไปยังร่างเล็กๆ ผมแดงในชุดนอนยาวที่โผล่เข้ามาในห้องครัว ร่างนั้นส่งเสียงแหลมเล็กๆ แล้ววิ่งออกไปทันที จินนี่ รอนบอกแฮร์รี่เบาๆ น้องสาวฉันน่ะ เธอพูดถึงนายตลอดเวลาเลยนะ ใช่ จินนี่อยากได้ลายเซ็นของนายด้วย แฮร์รี่ เฟร็ดบอก พลางยิ้มแป้น แต่เมื่อเขามองสบตากับแม่ก็รีบก้มหน้ามองดูจาน ไม่พูดอะไรกันอีก ไม่มีใครพูดอะไรจนกระทั่งจานทั้งสี่ใบเกลี้ยงเกลา ใช้เวลาเร็วมากจนน่าทึ่ง ให้ตาย ฉันเพลียชะมัด เฟร็ดกล่าว วางมีดและส้อมลง ฉันว่าฉันจะไปนอนและไม่มีทาง นางวิสลีย์ตวาดเสียงเขียวใส่ เป็นความผิดของพวกเธอเองที่ไม่ได้นอนทั้งคืน เธอต้องไปไล่โนมออกจากสวนให้แม่ พวกโนมชักจะเอากันใหญ่ มีมากจนคุมไม่ไหวแล้ว โธ่แม่ เธอสองคนด้วยเลย เธอหันมาทางรอนและจอร์จ ส่วนเธอไปนอนได้ นางวิสลีย์ยิ้มเอออกับแฮร์รี่ เธอไม่ได้ขอให้พวกเขาขับรถ เจ้ากรรมนั่นไปเหาะหาเธอสักหน่อยใช่ไหม แต่แฮร์รี่ที่ตาสว่างแล้วรีบบอกอย่างรวดเร็ว ผมจะช่วยรอนฮะ ผมไม่เคยเห็นการไล่โนมอย่างนี้มาก่อนเลย เธอใจดีมากแฮร์รี่ แต่มันเป็นงานที่น่าเบื่อนะ นางวิสลีย์ว่า เอาล่ะ ดูซิว่าล็อกฮาร์ตพูดเรื่องนี้ไว้ยังไง เธอดึงหนังสือเล่มหนักอึ้งออกมาจากชั้นเหนือเตาผิง จอร์จคราง แม่ฮะ เรารู้วิธีไล่มันออกจากสวนน่า แฮร์รี่มองดูปกหนังสือของนางวิสลีย์ บนหน้าปกมีตัวหนังสือสีทอง สวยงามเขียนไว้ว่า คู่มือกำจัดสัตว์ที่รบกวนหรือทำลายของในครัวเรือน โดยกิลเตอร์ฮอกวาร์ต มีรูปภาพขนาดใหญ่อยู่บนปก เป็นรูปพ่อมดหนุ่มหน้าตาหล่อเหลา ผมบลอนด์หยักโศกและมีตาสีฟ้าใส รูปถ่ายนี้กำลังเคลื่อนไหว เหมือนอย่างที่เป็นอยู่เสมอในโลกของพ่อมดแม่มด พ่อมดคนนี้ คนที่แฮร์รี่เดาว่ากิลดร็อก ล็อกฮาร์ต กำลังหลิ่วตาให้ทุกคนอยู่ตลอดเวลาอย่างล้อเลียน นางวิสลีย์ยิ้มหวานให้เขา เขาช่างเก่งจริงๆ เธอบอก เขารู้เรื่องสัตว์ที่รบกวนในครัวเรือนทุกเรื่อง เป็นหนังสือที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะ แม่ชื่นชอบคนคนนี้ เฟร็ดทำหน้าตาเบื่อหน่าย กระซิบให้ได้ยินกันทั่ว อย่าพูดเหลวไหล เฟร็ด นางวิสลีย์พูด แก้มเป็นสีชมพู เอาล่ะ ถ้าพวกเธอคิดว่ารู้ดีกว่าล็อกฮาร์ต ก็ออกไปจัดการกับเจ้าโนมนั่นได้แล้ว และถ้ามีโนมเหลืออยู่แม้แต่ตัวเดียวในสวนของแม่แล้วก็ คอยดูนะ เด็กๆครอบครัววีสลีย์ หาวไปบ่นไปก่อนจะเดินออกจากห้องไป มีแฮร์รี่รั้งท้าย ในสายตาของแฮร์รี่ สวนมีขนาดใหญ่ และมีสภาพอย่างที่สมควรจะเป็นสวนจริงๆ พวกเดอร์สลีย์ต้องไม่ชอบสวนแบบนี้แน่ๆ แบบที่มีวัชพืชขึ้นเต็ม มีหญ้าสูงที่สมควรตัดได้แล้ว แต่ก็มีต้นไม้ที่ลำดับคดโค้งหลายต้นขึ้นตามแนวกำแพง มีพืชที่แฮร์รี่ไม่เคยเห็นขึ้นอยู่ในแปลงดอกไม้ และมีสระน้ำใหญ่สีเขียวเต็มไปด้วยกบ พวกมักเกิลก็มีโนมในสวนด้วย นายรู้ไหม แฮร์รี่บอกรอนเมื่อพวกเขาเดินลัดสนาม ใช่ ฉันเคยเห็นตัวที่พวกเขาเคยคิดว่าเป็นโนม รอนตอบ เขาก้มตัวต่ำจนหัวอยู่ในพุ่มดอกไม้ที่มีดอกสีแดงเล็กๆ รูปร่างเหมือนซานตาคลอส ตัวเล็กๆ อ้วนๆ ถือคันเบ็ดตกปลา มีเสียงต่อสู้กันอยู่อย่างรุนแรงดังขึ้น พุ่มพิโอนี่สั่นไหว แล้วรอนก็ยืดตัวขึ้น นี่ไงตัวโนม เขาบอกด้วยน้ำเสียงฟังน่ากลัว ปล่อยฉัน ปล่อยฉัน โนมร้องเสียงแหลม โนมไม่เหมือนตุ๊กตาซันตาคลอสเลย มันตัวเล็ก ผิวหนังเหี่ยวย่นยู่ยี่ หัวใหญ่ ล้านตะปุ่มตะป่ำ เหมือนหัวมันฝรั่ง รอนจับตัวโนมไว้และเหยียดออกไปให้สุดแขน เพราะมันใช้เท้าเล็กๆ ที่ปลายแหลมของมันเหมือนสัตว์ป่า คอยถีบของเขาอยู่ เขาจับข้อเท้าของมัน แล้วจับมันห้อยหัวลง นายต้องทำแบบนี้ เขาบอก พลางยกโนมขึ้นเหนือหัว ปล่อยฉัน ปล่อยฉัน มันร้องลั่น แล้วเริ่มเหวี่ยงโนมไปรอบๆ เหมือนเหวี่ยงบ่วงบาศ เมื่อเห็นสีหน้าตกใจของแฮร์รี่ รอนก็เสริมว่ามันไม่เจ็บหรอก แต่นายต้องทำให้มันมึนงง และจะได้หาทางกลับมาโพรงของมันไม่ถูก เขาปล่อยมือจากข้อเท้าของโนม มันลอยสูงขึ้นไปในอากาศหกเมตรได้ ก่อนจะไปตกลงเสียงดังพลักในทุ่งนาออกแนวรั้วต้นไม้ น่าสมเพช เฟร็ดวิจารณ์ พนันได้ว่าฉันโยนได้ไกลกว่าดอกไม้นู่นแน่ แฮร์รี่เรียนรู้อย่างรวดเร็วว่าไม่ต้องนึกสงสารโนมให้มากนัก เขาตัดสินใจปล่อยตัวที่เขาจับได้ตัวแรกตรงนอกรั้วแนวต้นไม้ แต่โนมตัวนี้รู้สึกได้ถึงความอ่อนโยนและใจดีของแฮร์รี่ มันฝังฟันที่คมกริบเหมือนกับมีดโกนลงนิ้วของเขา เขาต้องสะบัดมือเต็มแรงจนมัน ว้าว แฮร์รี่ นั่นคงไกลสักสิบห้าเมตรเลยนะ โนม ในไม่ช้า ในอากาศที่มีตัวโนมล่องลอยปลิวว่อนทั่วไปหมด เห็นไหมพวกโนมนี่ไม่ฉลาดเลย จอร์จบอกเขาจับโนมได้ในคราวเดียวห้าตัวได้ พอมันรู้ว่ามีคนมาจับมัน พวกมันก็จะโผล่หน้าขึ้นมาดูกันสลอนเลย นายคงคิดว่ามันน่าจะรู้ว่าควรอยู่ห่างๆกันดีกว่านะ ในไม่ช้าฝูงโนมที่อยู่ในทุ่งหญ้าก็เริ่มชักแถวเดินกันเป็นขบวนคดเคี้ยวออกไปไหล่เล็กๆของมันงองุ้ม แล้วมันก็จะกลับมาอีก รอนบอก ระหว่างที่พวกเขายืนดูโนมเดินหายเข้าไปตามแนวรั้วต้นไม้ของทุ่งฝั่งตรงกันข้าม มันชอบสวนที่นี่ พ่อใจอ่อนกับพวกมันเกินไป พ่อคิดว่าพวกโนมตลกดี ทันใดนั้นก็มีเสียงประตูปิดดังปั้ง พ่อกลับมาแล้ว จอร์จร้อง พ่อกลับบ้านมาแล้ว พวกเขารีบวิ่งจากสวนกลับเข้าไปในบ้าน นายวีสลีย์นั่งหมดแรงอยู่บนเก้าอี้ในบ้าน เขาถอดแว่นตาออกและหลับตา เขาเป็นชายร่างผอม หัวเริ่มล้าน ผมบางที่เหลืออยู่เป็นกระจุกเป็นสีแดง พอๆกับผมของลูกพวกเขา เขาสวมเสื้อคลุมสีเขียว ขมุกขมอม และเริ่มมีรอยขาดวิ่น มันยังไงกันนะคืนนี้ เขาพึมพำ มือคว้ากาน้ำชาเมื่อพวกเด็กๆนั่งรอรอบๆตัวเขา ต้องบุกค้นบ้านถึงเก้าหลัง เก้าหลัง แล้วตาแก่แมนดังกัสเฟลตเชอร์พยายามสาปพ่อด้วยตอนที่หันหลังให้ นางวิสลีย์ดื่มน้ำชาอึกใหญ่แล้วถอนใจ เจออะไรไหมฮะพ่อ เฟร็ดถามอย่างสนใจ เท่าที่ได้ก็มีแต่กุญแจบ้านที่หดตัวได้สองสามดอกกับกาน้ำชากัดคนได้ นายวิสลีย์หาว แต่มีเรื่องค่อนข้างเลวร้ายที่ไม่เกี่ยวกับกองของพ่อ มอสเสกถูกจับตัวไปสอบสวนเรื่องเกี่ยวกับตัวเฟเลสที่พิลึกพิลั่นพอสมควร แต่นั่นก็เป็นเรื่องของคณะกรรมการการทดสอบเวทมนต์ก็โชคดีไป ทำไมบางคนถึงอยากทำกุญแจประตูให้หดตัวได้ล่ะฮะ จอร์จถาม เป็นเหยื่อล่อของพวกมักเกิลไง นายวิสลีย์ถอนใจ ขายกุญแจให้กับพวกมักเกิล แล้วกุญแจก็หดลงหดลงเรื่อยๆจนหายไป พวกมักเกิลก็จะหากุญแจไม่เจอ แล้วก็ต้องการใช้มันขึ้นมา แน่นอนมันยากที่จะจับใครมาลงโทษได้ เพราะไม่มีมักเกิลคนไหนจะยอมรับหรอกว่ากุญแจหดตัวลงเล็กลงเรื่อยๆได้ พวกเขาจะยืนกรานแต่ว่าทำกุญแจหายอยู่เรื่อย แต่ก็ดีไปอย่าง พวกมักเกิลจะทำทุกอย่างเพื่อจะไม่ต้องยอมรับว่าเวทมนต์คาถามีอยู่จริง แม้ว่าเวทมนต์คาถาจะอยู่ต่อหน้าตรงหน้าเขาก็ตาม แต่ของใช้ที่พวกพ่อมดแม่มดเอามาเสกคาถานี่สิ ลูกๆคงไม่อยากเชื่อเลย อย่างรถยนต์ใช่ไหม นางวิสลีย์โผล่เข้ามา มือถือเหล็กเขี่ยไฟเตาผิง อันยาวที่หน้าตาเหมือนดาบมาด้วย นายวิสลีย์เบิกตากว้าง เขาจ้องมองไปที่ภรรยาอย่างมีพิรุธ รถยนต์หรือ มอลลี่ที่รัก ใช่ อาเธอร์ รถยนต์ นางวีสลีย์ตอบ ดวงตาเป็นประกายวับ สมมุติว่ามีพ่อมดคนหนึ่งขึ้นรถเก่าๆขึ้นสนิมมา แล้วบอกว่าภรรยาของเขาว่าสิ่งที่เขาต้องการทำคือถอดมันออกมาเป็นชิ้นๆ เพื่อดูว่ามันทำงานได้อย่างไร แต่ที่จริงแล้วเขากลับเสกคาถาให้มันบินได้ นายวิสลีย์กระพริบตาทีๆ เออที่รัก คุณจะรู้ว่าเขาจะทำก็ต่อเมื่อมันอยู่ในเขตที่กฎหมายอนุญาต แม้ว่า เออ คงจะดีกว่า ถ้าเขาบอก อืม ความจริงกับภรรยาของเขา มันมีช่องโหว่ในกฎหมายน่ะ คุณก็รู้ ตราบเท่าที่เขาไม่ตั้งใจ เขาจะเอารถขึ้นไปบิน ในความเป็นจริงก็คือ ถ้ารถไม่บินก็ไม่นะ อาเธอร์ วิสลีย์ คุณตั้งใจทำให้กฎหมายมีช่องโหว่ ตอนคุณร่างกฎหมายนี้นะสิ นางวิสลีย์ตะโกนเสียงแข็ง เพื่อคุณจะได้เล่นสนุกกับเครื่องมือเครื่องใช้ บ้าบอคอแตกของพวกมักเกิลต่อไปในโรงเก็บรถของคุณ จะบอกให้รู้ไว้นะ แฮร์รี่มาถึงเมื่อเช้านี้ ในรถยนต์ที่คุณไม่ตั้งใจให้บินได้นั่นแหละ แฮร์รี่ นายวิสลีย์ร้องอย่างงงๆ แฮร์รี่ใครกัน เขามองไปรอบๆ พอเห็นแฮร์รี่ก็กระโดดลุกขึ้น พระเจ้าช่วย นี่แฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหม ดีใจมากที่ได้พบเธอ รอนเล่าให้เราฟังมาก มากมายเกี่ยวกับเรื่องของลูกชายของคุณขับรถเหาะไปบ้านของแฮร์รี่ และกลับมาเมื่อคืนนี้ นางวิสลีย์ตะโกน คุณมีอะไรจะพูดบ้างไหมล่ะ เรื่องนี้นะฮึ พวกเธอทำจริงๆหรือ นายวิสลีย์ถามอย่างกระตือรือร้น แล้วมันบินดีไหม เออ พ่อหมายความว่า เขาพูดออกมาอย่างตะกุกตะกัก ขณะที่สายตาของนางวิสลีย์ลุกเป็นไฟ ที่ทำไปมันผิดนะลูก ผิดมาก ผิดมากจริงๆ ปล่อยพ่อแม่ไว้อย่างนี้ดีกว่า รอนกระซิบบอกกับแฮร์รี่ เมื่อนางวิสลีย์ตัวพองเหมือนอึ่งอ่าง ไปเถอะ ฉันจะพานายไปดูห้องนอนของฉัน พวกเขาย่องออกไปจากห้องครัว แล้วเดินไปทางเดินแคบๆขึ้นบันไดที่มีชั้นสูงต่ำไม่เท่ากัน และลกไปเวียนไปเวียนมาเพื่อขึ้นไปข้างบน ที่ทางเดินหน้าห้องชั้นสอง มีประตูบานหนึ่ง เปิดแง้มๆไว้ แฮร์รี่ได้ทันเห็นตาสีน้ำตาลสดใส มองลอดก่อนที่ประตูนั้นจะปิดทันควัน จินนี่ รอนบอก นายไม่รู้หรอกว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากที่จินนี่จะเขินมากมายขนาดนี้ ปกติแล้วเธอไม่เคยหยุดพูดเลย พวกเขาไต่บันไดขึ้นไปอีกสองชั้นจนถึงประตูสีเริ่มลอก และมีป้ายเล็กๆติดอยู่หน้าห้องเขียนว่าห้องของรอน แฮร์รี่ก้าวเข้าไปข้างใน หัวของเขาเกือบจะแตะเพดานที่ลาดลงมา เขากระพริบตา ช่างเหมือนกับเดินเข้าไปในเตาเผา เกือบทุกอย่างในห้องของรอนเป็นสีสันบาดตา ทั้งผ้าคลุมเตียง ผนัง แม้แต่เพดาน แล้วแฮร์รี่ก็เห็นว่าบนกระดาษปิดฝาผนังแทบจะทุกตารางนิ้ว รอนติดภาพโปสเตอร์ รูปพ่อมดแม่มดเจ็ดคนในท่าต่างๆ ทุกคนสวมเสื้อคลุมสีส้มสดใส มือถือไม้กวาด และกำลังโบกไม้โบกมืออย่างมีชีวิตชีวา ทีมควิดดิชของนายหรอ แฮร์รี่ถาม ทีมซัดลี่แคนนอน รอนตอบ พลางชี้ไปที่ผ้าคลุมเตียงสีส้ม ซึ่งประดับตัวอักษรย่อว่าชอและคอ สีดำขนาดใหญ่ และมีรูปลูกปืนใหญ่พุ่งออกมา เป็นอันดับที่เก้าในลีกน่ะ ตำราเวทมนต์ที่ใช้เรียนกองสุมไม่เป็นระเบียบอยู่ตรงมุมห้อง ติดกับกองหนังสือการ์ตูนที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องการผจญภัยของมาร์ตินมิก มักเกิลผู้บ้าคลั่งทั้งชุด ไม้กายสิทธิ์ของรอนวางอยู่บนตู้ปลาที่มีไข่กบลอยฟ่อง มันตั้งอยู่บนขอบหน้าต่างข้างๆ เจ้าสแคปเบอร์หนูสีเทาตัวอ้วนของรอนที่นอนอุดอู้อยู่ในกรงภายใต้แสงอาทิตย์อันอบอุ่น แฮร์รี่ก้าวข้ามสำรับไพ่ที่ล้มลงบนพื้นแล้วมองออกไปทางข้างนอกหน้าต่างบานเล็กกระจิตริดในทุ่งนาเบื้องล่าง เขาเห็นพวกโนมกำลังย่องกลับเข้ามาทางแนวรั้วต้นไม้ด้านหลังบ้านทีละตัวทีละตัว เขาหันกลับมาดูรอนที่จับตามองดูเขาอย่างค่อนข้างกังวลใจ ราวกับว่ากำลังรอฟังความคิดเห็นของเขา มันเล็กหน่อยนะ รอนรีบบอก ไม่เหมือนห้องของนายที่บ้านพวกมักเกิล แล้วฉันอยู่ใต้ผีกูลที่ห้องใต้หลังคาพอดี ฉันชอบแตะท่อน้ำแล้วร้องครวญคราง แต่แฮร์รี่ยิ้มกว้างบอกว่านี่เป็นบ้านที่ดีที่สุดของฉันที่เคยอยู่มาเลย หูของรอนเป็นสีชมพู